ลงทุนในหุ้นเติบโตให้พอร์ตโตสม่ำเสมอทุกปีด้วยกฎ สาม ข้อนี้ สวัสดีครับนักลงทุนครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้ในการลงทุนหุ้นเติบโตของผมนะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้มากว่า สิบ ปีแล้วนะครับ โดยวิธีนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะปั้นพอร์ตให้เติบโตได้อย่างสม่ำเสมอ แม้แต่ปีล่าสุดนะครับที่ผลตอบแทนของ Set Index เนี่ยติดลบนะครับ แต่ว่าผมก็ยังสามารถที่จะทำให้พอร์ตผมเนี่ยเติบโตไปได้ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช anel ของผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะครับ ถ้าหากว่ากดติดตามเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยครับ โดยกฎข้อแรกนะครับที่ผมใช้มาตลอดนะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมก็อยากจะแนะนำนะครับ พี่ๆนักลงทุนหรือเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ กฎข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการที่เราเลือกลงทุนในหุ้นที่เราเข้าใจจริงๆครับทำไมกฎข้อนี้ถึงสำคัญเหรอครับ ผมอยากจะบอกนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์นะครับในการลงทุนในหุ้นที่ผมมีความเข้าใจมันแค่ผิวเผิน หรือว่าเข้าใจมันแค่จากการอ่านเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยสัมผัสการใช้บริการ หรือไม่เคยสัมผัสสินค้าของเขาจริงๆเลย หุ้นเหล่านี้นะครับผมจะบอกว่าเป็นหุ้นที่มีโอกาสที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยขาดทุนได้มากที่สุดนะครับ จะแตกต่างจากหุ้นประเภทที่เราเคยใช้สินค้า เคยใช้บริการของเขา หรือว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยเรียกได้ว่าเราใช้อยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวันเนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีหุ้นหลายๆตัวเลยนะครับที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะเคยใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ขายเกี่ยวกับขนมเครื่องดื่มต่างๆที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อนะครับที่เรียกได้ว่าเราเข้าไปร้านสะดวกซื้อที่ไหนเนี่ยเราก็เจอนะครับหรือว่าหุ้นที่ขายเกี่ยวกับของใช้ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กอ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผู้หญิงครีมบำรุงอะไรต่างๆ หรือรวมไปถึงผลิตภัณฑ์นะครับที่เราใช้กันอยู่ในครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการซักผ้าซักล้างต่างๆ การที่เราเลือกลงทุนในหุ้นเหล่านี้ที่เราเห็นสินค้าของเขาเนี่ยมันจะทำให้การติดตามงบการเงินของเราเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้นครับคุณลองคิดสภาพดูนะครับว่าถ้าหากว่าคุณติดตามหุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสินค้าที่มีการส่งออกไปต่างประเทศ แต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้เข้าใจสินค้าตัวนั้นจริงๆ แม้ว่าคุณจะอ่านมันอย่างลึกซึ้งแล้วก็ตามนะครับผมหุ้นเหล่านั้นเนี่ยเป็นหุ้นที่ผมแนะนำว่าถ้าคุณยังเป็นมือใหม่เนี่ยคุณอาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อน คุณเลือกลงทุนแต่หุ้นที่คุณเข้าใจสินค้าและบริการของเขาจริงๆแบบนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณเลือกแต่สินค้าที่คุณเข้าใจจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสที่คุณจะขาดทุนหนักหรือว่าจะเจ็บตัวหนักเนี่ยมันจะลดน้อยลงแน่นอนครับข้อสอง เลือกลงทุนในหุ้นที่มีขนาดกลางหรือขนาดเล็กเท่านั้นครับ หลายๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่เวลาที่เข้ามาในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะไปลงทุนในหุ้น เซ็ต ห้าสิบ หรือว่าหุ้นในเซ็ตร้อย ซึ่งหุ้นเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ดีครับ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่าหุ้นที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วเนี่ย Market Cap เขาเป็นหลักแสนล้านกำไรเขาเป็นหลักหลายหมื่นล้านแล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะทำกำไรเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว หรือโอกาสที่เขาจะขยายฐาน Market Share ของเขาเพิ่มอีกเป็นเท่าตัวเนี่ยมันค่อนข้างยากถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่มี Market Cap แค่หลัก หนึ่ พัน สองพัน ล้าน หรือเต็มที่เนี่ยผมให้ไม่เกินประมาณ หมื่น ล้านเท่านั้นนะครับ ถึงจะเรียกว่ายังเป็นขนาดเล็กขนาดกลางอยู่หุ้นเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีกำไรอยู่ที่หลัก ห้าสิบ ล้าน หลักร้อยล้านเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามองในมุมธุรกิจนะครับ คุณลองคิดดูว่าคุณทำธุรกิจที่คุณมีกำไรอยู่ที่ปีละประมาณ ห้าสิบ ล้านเนี่ย โอกาสที่คุณจะเพิ่มไปเป็น หนึ่งร้อย ล้านในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะมีความเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่คุณทำธุรกิจที่กำไรของคุณเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน ล้าน แล้วคุณอยากจะเติบโต หนึ่ง เท่าเนี่ย คุณจะต้องกำไรให้กลายเป็นหมื่นล้าน การทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตจากกำไร ห้าสิบ ล้าน กลายเป็นกำไร หนึ่งร้อย ล้านเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายกว่าการที่ทำให้กำไรจาก ห้าพัน ล้านเติบโตไปเป็นหมื่นล้านมากๆ ตรงนี้นะครับเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้ผมเนี่ยเลือกลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กเป็นหลักนะครับ เพราะว่าหุ้นเหล่านี้จะสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนทำให้พอร์ตของผมเนี่ยมีการเติบโตขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังมีพอร์ตหุ้นที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ หลักแสนหรือหลักล้าน สองล้าน ไม่เกิน ห้า ล้าน ไม่เกิน สิบ ล้านเนี่ย การลงทุนในหุ้นเล็กเนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยสร้างพอร์ตให้เติบโตได้เร็วกว่าการลงทุนในหุ้นใหญ่นั่นเองครับมาที่ข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือการที่กำไรของหุ้นเนี่ยจะต้องอยู่ในขาขึ้น ผมใช้คำว่ากำไรอยู่ในขาขึ้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่เป็นนักลงทุนนะครับ ติดกับดักนั่นก็คือการที่คาดหวังว่าหุ้นเนี่ยมันจะต้องกำไรทุกไตรมาสหรือแม้แต่ทุกปีก็ตาม ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าแน่นอนการที่หุ้นกำไรมันโตเนี่ยทุกไตรมาสหรือทุกปีเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่คุณต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากว่าคุณจะเข้ามาลงทุนแล้วเนี่ยถ้าหากว่าคุณตั้งใจว่าจะถือหุ้นตัวนั้นหลัก สาม ปี ห้า ปีเนี่ยบางครั้งในบางไตรมาสเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะเติบโตได้ทุกไตรมาสนะครับไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม หรือเป็นการที่บริษัทเนี่ยเขาเจอค่าใช้จ่ายอะไรที่เขาจะต้องมีการจ่ายออกไปมากกว่าปกตินะครับดังนั้นนะครับการที่เรามองกำไรเนี่ยผมขอให้คุณเนี่ยมองกำไรของหุ้นตัวนั้นแบบเป็นธุรกิจนะครับว่าหุ้นเนี่ยคุณมองแล้วว่าในระยะ ห้า ปีเนี่ยยังไงเทรนด์ของกำไรของหุ้นตัวเนี้ยก็อยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นนะครับถ้าหากว่าคุณประเมินได้แล้วว่าหุ้นตัวเนี้ยคุณมีความมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะค่อยๆโตไปได้อย่างแน่นอนเนี่ยการที่เขาจะกำไรไม่ได้โตในรายไตรมาสเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ครับนักลงทุนส่วนหนึ่งที่พลาดขายหมูหุ้นดีๆออกไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยไปโฟกัสนะครับว่าเฮ้ยไตรมาสเนี้ยหุ้นไม่ได้กำไรโตเลยขายทิ้งดีกว่า สุดท้ายเนี่ยเขากำไรลดลงมาไม่ได้มาก หรือว่าไม่ได้มีนัยยะสำคัญในปีนั้นๆเลยนะครับแล้วมีหนำซ้ำเนี่ยจบปีกลายเป็นว่าหุ้นเนี่ยทำกำไรได้มากกว่าเดิม แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นไป สุดท้ายพอหุ้นมันโตไปมากๆ ก็ไม่กล้าซื้อกลับนะครับดังนั้นนะครับผมอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยมองการเติบโตของหุ้นเนี่ยเป็นระยะ สาม ปี ห้า ปี หรือแม้แต่ สิบ ปีขึ้นไปเลยนะครับแล้วค่อยมาติดตามดูอีกทีว่าเฮ้ยเขาสามารถที่จะค่อยๆเติบโตไปได้อย่างที่เราคาดการณ์หรือว่าไม่ได้มีอะไรสะดุดหรือผิดแปลกไปหรือเปล่านั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สาม ข้อที่ผมนำมาฝากนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงทุนหุ้นให้พอร์ตโตไวๆหรือใครที่อยากจะปั้นพอร์ตให้คุณเนี่ยทำการศึกษาหุ้นเติบโต หรือว่าหุ้น growth stock ให้มากๆนะครับและคุณจะเข้าใจว่าการที่คุณเลือกหุ้นได้ถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้ยากครับการที่คุณเลือกหุ้นที่มีแนวโน้มอยู่ในการเติบโตที่ชัดเจนเนี่ยแม้ว่าตลาดในภาพรวมมันจะเป็นขาลง แต่คุณเลือกหุ้นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับดัชนี สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะปั้นพอร์ตให้เติบโตได้แม้แต่ในช่วงที่ตลาดมันเป็นขาลงแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ